ต่อไปเรามาดูที่ข้อ 93 นะครับ โอเค ข้อ 93 ของ PAT 2 ปี 2557 เดือนเมษา เพราะเหตุใดพื้นที่ด้านตะวันตกนะ ของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ จึงมีจำนวนครั้งของการเกิดแผ่นดินไหว หนาแน่น และมีแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากกว่าบริเวณแนวกลางสันกลางมหาสมุทรแอตแลนติก เดี๋ยว ก่อนอื่นคือ เขาพูดออกมาเป็น คำอย่างเงี้ยครับ บางทีเราก็นึกก็ไม่ออกนะว่ามันหน้าตายังไง เดี๋ยวพี่จะวาดแผนที่คร่าวๆให้ดูนะ นี่เดี๋ยวก่อนอื่นพี่จะวาดก่อนคืออเมริกาเหนือครับ อเมริกาเหนือจะหน้าตาอย่างนี้กระดึ๊ด คร่าวๆนะครับคร่าวๆ นะฮะข้างล่างเป็นอเมริกาเนาะ ข้างบนก็ต้องเป็นแคนาดา ตรงนี้แถวๆนี้ก็จะมีเกาะกรีนแลนด์ครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็น อเมริกาใต้ครับ ครับ ไม่สวยอย่าคิดมากครับน้องคร่าวๆคร่าวๆตรงนี้เป็นยุโรป ตรงนี้เป็นแอฟริกา ตรงนี้เป็นทะเลกั้นนะ ตรงนี้เป็นทะเลหมดเลยเนาะครับ แอฟริกา เอเชียกลางเอ้ยตรงนี้เป็นก้อนเอเชียแล้วกัน ตรงนี้ต้องลงนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นอินเดีย แล้วก็ตรงนี้ก็ลงมาเป็นประเทศไทยนั่นเอง นะฮะ ประเทศไทยเราใหญ่เท่าทวีปหนึ่งเลยนะครับ ขอโทษนะครับ สเกลไม่ค่อยสวย ไทยแลนด์ ส่วนข้างล่างของไทยแลนด์ก็จะมีพวกอินโดนีเซีย มาเลเซีย อะไรอย่างงี้เนาะ ลากๆออกไป แล้วตรงนี้ก็จะเป็นออสเตรเลียเนาะ ทีนี้ สันกลางมหาสมุทรแอตแลนติก สันกลางมหาสมุทรแอตแลนติกมหาสมุทรแอตแลนติกคืออันไหน มหาสมุทรแอตแลนติกคืออันนี้ครับ อันที่อยู่ระหว่าง ทวีปอเมริกาเนาะ ตรงนี้เป็นอเมริกา กับแผ่นกับส่วนนี้ครับ ที่พี่จะเรียกว่า ยูเรเซียเนาะ บวกแอฟริกา ครับ ตรงนี้นี่เองคือมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่ง สันกลางมหาสมุทรแอตแลนติกหน้าตายังไง คือมันก็จะเป็นหุบเขาใต้น้ำครับ น้องนึกสภาพ แล้วมันก็จะยาว ยาวไปเรื่อยๆ ตามแนวเหมือนกับว่าอยู่ตรงกลางระหว่าง อเมริกากับไอ พื้นที่ยูเรเซียกับแอฟริกาพอดี แล้วถามว่าแล้วมันเกิดมาจากอะไร มันมีอยู่ได้ยังไงคำตอบก็คือ ในยุคโบราณครับน้อง ประมาณพี่ไม่รู้กี่ปีที่แล้วนะ แต่ว่าก็คือในยุคก่อนที่เราจะเกิดไปนานมากๆเนี่ย อเมริกากับไอยูเรเซียแอฟริกาเนี่ยครับ มันเคยติดกันครับ ทีนี้ปุ๊บ แผ่นเปลือกโลกนะฮะ มันกับว่าพอมีแมกมาดันมีแผ่นดินแยกอะไรเนี่ยครับ สุดท้ายก็คือมันก็แยกออกจากกันเนาะ ทีนี้ ตอนแรกอ่ะ มันก็ติดกันอยู่อย่างนี้แหละ นี่เป็นอเมริกา เนาะ ตรงนี้เป็น AM เนาะ ตรงนี้เป็นแถวๆยุโรปแล้วกัน ติดกันใช่ไหมแต่ปุ๊บมันแยกออกจากกันอ่ะ มันก็แยกกันเป็นอย่างนี้ เป็นช่อง แล้วน้ำก็เข้ามาเติม พอมันเวลาผ่านไปมากๆอ่ะ มันก็จะแยกออกจากไปเป็นพื้นที่กว้างๆเลย เนาะครับ แล้ว น้ำก็จะไหลเข้ามาใช่ไหมเพราะว่าตรงรอยแยกอะมันเป็นพื้นที่ต่ำ น้ำที่ไหลเข้ามาตรงรอยแยกเนี่ยก็กลายเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเอง โดยจุดกึ่งกลางของรอยแยกเนี่ยครับหรือว่าจุดเริ่มต้นของรอยแยกเนี่ยก็คือ Mid Oceanic Ridge ซึ่ง Mid Oceanic Ridge เนี่ยแปลเป็นไทยว่า หุบเขากลางมหาสมุทรครับซึ่งก็เท่ากับแนวสันกลางมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองเพราะฉะนั้น พี่พูดว่าแยกแยกแยกหลายครั้งแล้วน้องน่าจะเดาออกนะครับว่ารอยต่อระหว่าง plate อเมริกากับยูเรเชียเนี่ยที่มันอยู่ใต้น้ำแล้วก็เป็น Mid Oceanic Ridge เนี่ย มันมีรอยเลื่อนแบบไหน ก็คือจะเป็นรอยเลื่อนแบบนี้ครับ แบบที่แยกออกจากกันเนาะ โอเค ต่อไป พื้นที่ด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ เรากลับมาดูที่แผนที่นะครับ ตรงนี้เป็นแอตแลนติกเนาะงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดของโลกชื่อมหาสมุทรแปซิฟิกครับ เนาะฝั่งนี้เป็นแปซิฟิกซึ่งแปซิฟิกเนี่ยจะมี plate ของตัวเองนะครับเป็นอย่างนี้ ซึ่ง plate แปซิฟิกกับ plate อเมริกาเนี่ยมันก็จะติดกันใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ ทุกๆ plate ที่ติดกันเนี่ยครับก็จะมีการกระทำระหว่างกันอย่างเช่นแยกออกจากกันชนกันหรือว่าเสียดสีกันในแนวข้างๆเนี่ยครับซึ่งไอ้ plate อเมริกา plate แปซิฟิกเนี่ยครับมันเสียดสีกันครับอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพี่วาดรูปขีดเส้นจึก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  นี่ครับ คือมันจะเลื่อนมันจะไม่เลื่อนมุดเข้าหากัน หรือว่าจะเลื่อนแยกออกจากกันนะแต่ว่ามันจะเลื่อนถูๆกันข้างๆแทนซึ่งเราเรียกลักษณะนี้ว่า รอยเลื่อนตามแนวระดับครับ นะครับเพราะว่ามันไม่มุดตัวมันไม่มุดตัว มันไม่มุดตัวแล้วมันก็ไม่แยกตัวมันก็ไม่ได้แยกตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเคลื่อนที่ตามแนวระดับเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกมันว่ารอยเลื่อนตามแนวระดับนั่นเองแล้วถามว่า น้อง สรุปว่ารอยต่อระหว่าง plate แปซิฟิกกับ plate อเมริกาเนี่ยเป็นรอยเลื่อนตามแนวระดับนั่นเองรอยเลื่อนชื่ออะไรครับ รอยเลื่อนชื่ออะไรเอ่ยรอยเลื่อนระหว่างแปซิฟิกกับอเมริกาชื่ออะไร น้องทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อหนังเรื่องดังมากนี่ตรงนี้แถวๆนี้ รอยเลื่อนชื่อซานแอนเดรียสครับคุณเปล่า นี่ซานแอนเดรียสคือรอยเลื่อนระหว่าง แปซิฟิกกับอเมริกาเพจแปซิฟิกกับเพจอเมริกาเนาะซึ่งก็คืออยู่ทางตะวันตกของอเมริกานั่นเอง ทีนี้ เรากลับมาดูตรงนี้ เพราะเหตุใดพื้นที่ด้านตะวันตกและของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้จึงมีจำนวนครั้งของการเกิดแผ่นดินไหวหนาแน่น โอเคทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่า มันเกิดจากแผ่นอะไรเนาะ ตรงนี้ เป็นรอยเลื่อนซานแอนเดรียสที่เป็นรอยเลื่อนในระดับนั่นเองแต่ว่า ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงอเมริกาใต้นะแถวๆเนี้ย น้องรู้ไหมครับว่าตรงนี้มีประเทศอะไรอยู่ ประเทศชิลีครับ คุณไหมว่าชิลีเนี่ยมีอะไร ชิลีเนี่ยแผ่นดินไหวเยอะมากครับน้องติดอันดับโลกเลยนะครับชิลีเนี่ยซึ่งไอ แผ่นดินไหวในส่วนใหญ่ๆของโลกที่เกิน8เกิน9เกิน9ริกเตอร์เนี่ยครับถ้าไม่เกิดญี่ปุ่นก็เกิดชิลีนี่แหละครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกรู้ว่าเป็นความรู้นะว่าชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวเยอะเนาะทีนี้เรากลับมาดูที่โจทย์ ต่อไปเป็น choice นะครับ เขาถามว่าแล้วเพราะเหตุใด ไอบริเวณรอยเลื่อนตรงแถวๆเนี้ย จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวมากกว่ารอยเลื่อนแถวๆนี้ เรามาดูกัน choice ข้อแรก พื้นที่ด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้เป็นตะกอนหรือดินอ่อน จึงสามารถขยายแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ ข้อนี้น้องที่พอมีความรู้ก็น่าจะรู้ว่า ตะกอนหรือดินอ่อนเนี่ยครับสามารถขยายแรงสั่นสะเทือนได้จริงๆนะ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือกรุงเทพของเราเองครับกรุงเทพของเราเนี่ยอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นดินเลนครับเป็นโคลนเป็นพวกโคลนพวกตะกอนอะไรพวกนี้ครับซึ่งสมมติว่าแผ่นดินไหวเนี่ยฮะมันมาจากสมมติแถวแถวพม่าอะไรเงี้ยแล้วว่าแถวแถวจันทบุรีแถวแถวอันนี้แถวแถวจันทบุรีแถวราชบุรีเนี่ยมันอาจจะสั่นไม่แรงครับเพราะว่าตะกอนเป็นดินแข็งแต่พอมาถึงกรุงเทพเนี่ยมันจะสั่นแรงครับเนาะทีนี้ เดี๋ยวพี่ให้ความรู้เกี่ยวกับกรุงเทพเพิ่มนิดนึงน้องรู้ไหมครับว่า10,000 ปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่มีกรุงเทพครับคือกรุงเทพเนี่ยเพิ่งเกิดเองครับเพราะว่ามันเป็นตะกอนทับถมเนาะโอเค แต่ว่า ข้อหนึ่งเนี่ยผิดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าด้านตะวันตกกับ ด้านตะวันตกของอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตะกอนครับผม โอเคแล้วพี่ดูไงว่ามันไม่เป็นตะกอนคืองี้ครับบริเวณตะวันตกของ ตอนนี้เป็นอเมริกานะพี่กลับมาที่วาดรูปอเมริกาอีกครั้ง การที่เราจะมีเขาบอกว่าเป็นตะกอนเป็นตะกอนใช่ไหมครับแล้วถามว่าการที่เป็นตะกอนเนี่ยตะกอนเกิดจากอะไรครับ ตะกอนเนี่ยเกิดจากการทับถมครับเพราะฉะนั้นถ้ามีตะกอนก็ต้องมีแม่น้ำไม่ก็มีพื้นที่ให้ลมพัดกว้างๆใช่ไหมมันจึงจะพัดตะกอนมาตกตะกอนกันได้แต่ว่าบริเวณ ด้านตะวันตกของอเมริกาเหนือเนี่ยครับ กับอเมริกาใต้เนี่ย มีหุบเขาอยู่ครับไอ้มีเป็นไม่ใช่หุบเขาครับพี่ขอโทษมีเป็นแนวสันเขาอยู่ครับซึ่งข้างบนเนี่ยก็คือแนวเขาร็อกกี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือแนวเขา แอนดีสครับแอนดีสคุณแอนดีสไหมที่มันมี ขุมทองมีอะไรอยู่งั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้นะครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่มันจะมีการตกตะกอนของผ่านแม่น้ำอะไรเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลมากนะครับแม่น้ำเนี่ย คือการที่แม่น้ำจะมีตะกอนได้นะครับมันต้องไหลผ่านพื้นที่เยอะๆเนาะแล้วก็ค่อยๆเก็บตะกอนมาเรื่อยๆแต่ว่า น้องก็รู้ใช่ไหมครับน้ำเนี่ยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมีแม่น้ำในฝั่งตะวันตกของอเมริกาเนี่ยก็ต้องมาจากไอ้ลูกเขาสองลูกนี้แหละซึ่งเขาสองลูกนี้เนี่ยเขาสองลูกนี้เนี่ยครับอยู่แทบจะติดชายหาดเลยครับเพราะฉะนั้น มันก็ มีพื้นที่ให้แม่น้ำสะสมตะกอนน้อยครับซึ่งจะส่งผลให้ บริเวณนั้นเนี่ยมีตะกอนน้อยไปด้วยครับส่วนตะกอนที่เยอะๆเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้แทนครับแถวนี้มีอะไรครับแถวนี้มี ทะเลสาบซูพิเรียคุณไหมครับมีทะเลสาบซูพิเรียแถวนี้มีอะไรครับแถวนี้มีแม่น้ำอเมซอน เนาะที่ไหลลงมาตรงนี้ตรงนี้เป็นบราซิลใช่ไหม ก็คือแม่น้ำอเมซอน แม่น้ำอเมซอนเนาะแม่น้ำอเมซอน ที่ไหลมาพาตะกอนมาทับถมเพราะฉะนั้นฝั่งตะวันออกของอเมริกาเนี่ยครับนี่ฝั่งนี้เป็นตะวันตกเนาะ ฝั่งนี้เป็น west ฝั่งนี้เป็น east เนาะ west แปลว่าตก east แปลว่าออกนะครับน้อง east ออก east ออกทีนี้ ฝั่งตะวันออกเนี่ยครับจะเป็นพื้นที่ที่ตะกอนเยอะครับแต่ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะไม่ค่อยมีตะกอนอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นข้อ1ก็เลยผิดไปนั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้อ2พื้นที่ด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้เป็นเขตมุดตัวของเปลือกโลกอ่ะ อ่านก็รู้เลยนะครับว่าผิดถามว่าทำไมคืออเมริกาใต้เนี่ยครับ ตรงชิลีเนี่ยมันพอจะมีการมุดตัวอยู่บ้างครับแต่อเมริกาเหนืออย่างพี่บอกไปครับว่ามันเป็น San Andreas Fault ซึ่งมันเป็น fault ที่เป็น fault แนวระดับครับไม่มีการมุดตัวเพราะฉะนั้นข้อ2ผิดไปเลยครับผม ต่อไปเรามาดูข้อ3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 คือข้อ3เนี่ยความจริงแล้วหลักการถูกนะครับ เนาะแต่ว่า คือความจริง ข้อ3มันก็ คือความจริงข้อนี้ตอบข้อ3นั่นแหละครับทีนี้ น้ำสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ดีทีนี้น้องอาจจะเหมือนกับว่ามีคนมาคิดว่าเอ้ย แล้วมันอย่างนี้ที่น้องเคยได้ยินข่าวเมื่อหลายปีก่อนไหมที่เขาบอกว่า มันมีการสร้างเขื่อนทับรอยเลื่อนแล้วมันจะทำให้แผ่นดินไหวแรงขึ้นแล้วเขื่อนแตกอะไรเงี้ยครับคือไอ้นี้คือคนเขาคิดกันมาเองนะครับว่าเขื่อนมันจะแตกเพราะว่า ไอ้ข้อนี้ครับถูกต้องตามหลักการเป๊ะๆเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า น้องนึกสภาพแผ่นดินไหวน้องรู้ไหมครับว่าแผ่นดินไหวเกิดจากอะไรแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจาก สมมติว่ามีแผ่นสองแผ่นใช่ไหมแล้วคราวนี้ แผ่นสองแผ่นอย่างนี้นะแล้วมีแรงผลักขึ้นไปมีแรงผลักไปคนละทางเนี่ยครับ น้องนึกสภาพน้องสมมติเป็นปากกาแท่งนี้กัน แล้วน้องก็หักอย่างเงี้ยหักปุ๊บสมมติสุดท้ายมันป๊อกใช่ไหม พอออกแรงระดับหนึ่งก็จะหักป๊อก ก็คือเสียสภาพเป็นแผ่นสองแผ่นแยกกันเนาะไอการป๊อกเนี่ยนะครับที่มัน ปลดปล่อยพลังงานออกมาเนาะเพราะว่าอันนี้ปากกาเนาะมันก็จะปล่อยมาเบาๆถ้าเกิดว่าเราเป็นแผ่นขนาดเป็นหมื่นกิโลเมตรเนี่ยน้องหักจากการปักปุ๊บมันก็จะเกิดการสั่นแรงๆเนาะซึ่งทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นทีนี้ ถ้าเกิดว่ามี น้ำทับอยู่เนี่ยครับมันจะทำให้ไอ มันเป็นทฤษฎีนะครับน้องมันไม่มีใครพิสูจน์ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาสร้างแบบจำลองทางฟิสิกส์ขึ้นมาครับเพราะว่ามันเป็นไปได้ครับก็คือมันทำให้ไอ้ป๊อกเนี่ยเกิดง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ย คือน้องนึกสภาพถ้าเกิดว่าน้อง เป็นกระดาษไอ้นี้ใช่ไหมแล้วพี่ขยับไปนิดเดียวพี่แล้วมันหักเลยอ่ะมันก็จะสั่นไม่แรงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพี่หักออกแรงเยอะๆแล้วว่าป๊อกอ่ะป๊อกแรงๆอ่ะมันก็จะสั่นแรงๆมากๆซึ่งไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยครับ ไอ้ มวลน้ำเนี่ยมันจะทำให้แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดบ่อยเกิดบ่อยขึ้นครับแต่เกิดด้วยแรงที่เบาๆเนาะก็คือเหมือนกับว่าขยับนิดนึงก็เกิดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น ไอ้มวลน้ำเนี่ยก็จะทำให้แผ่นดินไหวเนี่ยมีความรุนแรงน้อยลงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกทีนี้ข้อ4เขาบอกว่า บริเวณสันกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นพื้นที่ที่มีไม่มีอนุอาศัยอยู่ดังนั้นข้อมูลการเกิดแผ่นดินไหวจึงน้อยกว่าคือถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างเช่น100 ปีที่แล้วที่เรายังไม่มีเรายังเหมือนกับว่า100 ปี200 ปีที่แล้วที่เราเหมือนกับว่าเอาเรือสำเภาไปออกเรือหรือว่าเราแจวเรือออกสู่ทะเลเนี่ยมันก็เป็นไปได้มันก็ตอบข้อนี้ถูกต้องครับแต่ว่าตอนเนี้ย เราพัฒนาไปไกลแล้วครับน้องคือเรามีระบบส่งข้อมูลออนไลน์มีอะไรเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น แค่การสำรวจพื้นที่นะครับมันไม่ใช่ปัญหาแล้วครับเพราะว่าเขาก็มีการฝังเขาเรียกว่าทุ่นลอยน้ำครับหรือว่าพวกโพลบที่เอาไว้วัดคลื่นใต้น้ำแล้วเขาก็มีการสำรวจไอ แนวสันกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้น ข้อที่4เนี่ยก็เลยผิดไปนะครับเพราะว่าเราอยู่ในยุคสมัยที่เราสามารถสำรวจข้อมูลได้เยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นตอบข้อ3นะครับ โอเคทีนี้พี่กลับมาทวนดูใหม่นะ ข้อนี้เขาถามว่าอะไร โอเคทวนก่อนปิดข้อนะครับ ก็คือเขาถามว่าเพราะเหตุใดด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้จึงมีจำนวนครั้งของการเกิดแผ่นดินไหวหนาแน่นและมีแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อ3ครับเพราะว่า มีน้ำอยู่นะฮะทำให้น้ำดูดซับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ ส่วนข้อ4ผิดเพราะว่าอะไรข้อ4ผิดเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เราสามารถสำรวจได้แล้วนะครับสมัยก่อนมันสำรวจไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ4กันทีนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ1ข้อ1เนี่ยถูกโดยหลักการนะครับแต่ประเด็นถูกโดยหลักการคือตะกอนเนี่ยทำให้แผ่นดินไหวสั่นสะเทือนแรงขึ้น แต่ว่าประเด็นที่ผิดก็คือบริเวณตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้เนี่ยมันไม่มีตะกอนนะครับส่วนข้อ2ผิดทำไมข้อ2ผิดเพราะว่า พื้นที่ด้านตะวันตกของอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้เนี่ยมันไม่ใช่เขตมุดตัวครับมันเป็นแนวเลื่อนลอยระดับนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ3ครับ